คุณผู้ชมดูข่าวเครียดๆมาแล้วช่วงนี้เบรกอารมณ์เบรกความรู้สึกหน่อยดีไหมคะ
ครับ
นี่เลยค่ะกับช่วงนี้เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยวันนี้แจกกันอีกแล้วค่ะกับ gift card จากเซ็นทรัลห้าร้อยบาทนะคุณผู้ชม
เออ ครับ อ้าว กิฟต์การ์ดผมหายไปแล้ว <chuckles>
มาร่วมกันตอบคำถามอ่ะ คุณดอมเดี๋ยวต้องหา gift card นะห้ามอุบอิบไปเด็ดขาดเพราะว่านี่เดี๋ยวเราต้องแจกคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย <chuckles> อ้อ อยู่นี่ ครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยละกันวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูงานประเพณีผีสุ่ม
โอ้
มากันหมดทุกสุ่มเลยค่ะสุ่มดักปลาสุ่มไก่
สุ่มไก่
แต่มองเผินๆนะดูไม่รู้เลยว่าเป็นสุ่มเพราะว่าเขามาแต่งจนสวยเลยค่ะไหนอะดอมสุ่ม
เออ
ไม่เห็นมีเลย
ไหนสุ่มก่อน
เออเพราะว่าอะไรอะเขาแต่งจนมันสวยแล้วอะ
อ๋อนี่ เออ เนาะ
อืม
ดูแทบไม่รู้ว่าสุ่มอะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เห็นไหมล่ะเอามาทำเป็นกระโปรงเอาสุ่มไก่แล้วนี่อะไรคะ <laughs> ผีสุ่ม
<chuckles> ครับ
นี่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 เห็นไหมเอาผ้ามาแต่งเอาเชือกฟางมาแต่งเอาผ้าขาวม้ามาแต่งจนดูไม่ออกอะว่าเป็นสุ่มอะคุณผู้ชม
อ๋อ เออเนาะ โอ้โฮ นี่
เนี่ยคืองานนี้ค่ะเป็นผีมาขอส่วนบุญในขบวนแห่ผีสุ่มแล้วงานนี้เขาจัดขึ้นเป็นประเพณีบุญเดือนสิบมีที่เดียวในโลกเลยนะคุณผู้ชมเขาจัดต่อเนื่องมานี่ปีที่สามแล้วจัดขึ้นที่ไหนที่วัดสมศรีบ้านเซี่ยวน้อยตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ครับ อืม
ชัยภูมิที่เดียวเลยคุณผู้ชมจำไว้ให้ดีๆที่นี่เนี่ยผีสุ่มเขาสวยงาม
ครับ
แล้วดูสิมีความคิดสร้างสรรค์มีความ create นะสร้างสรรค์จากสิบห้าหมู่บ้านเอาอุปกรณ์พวกแบบเอ่อเอาอุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆอ่ะมาเคาะมาตีทำให้เกิดจังหวะแล้วก็มีการเต้นรำโยกย้ายส่ายเอวไปรอบๆหมู่บ้านแบบนี้แล้วเขาจะมีการละเล่นการแสดงของผีสุ่มค่ะแหมคือผีสุ่มเนี่ยมารับบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มจะเอาไปถวายวัดอันนี้ก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะแล้วก็ผีที่ไม่มีญาติเขามีตำนานด้วยนะเขาบอกว่าคือผีบางตนเนี่ยนะที่ไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยจะหาวิธีการว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลนั้นก็จะเอาสุ่มดักปลาเอาสุ่มไก่เนี่ยมาคลุมหัวเนื่องจากว่าอายอายผีด้วยกัน
ครับ อืม ครับ เออ อ๋อ <chuckles>
เพราะว่า ผีที่มีลูกหลานทำบุญมาให้อันนั้นได้รับ
เออ
แต่ผีบางส่วนน่ะไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็เลยอายก็เลยเอาเอาสุ่มอะมามาคลุมหัวอย่างเช่นพวกแบบผีเปรตพวกสัตว์นรกต่างๆเนี่ยนะคะ
อายเลย อ๋อ
ทีเนี้ยเขาก็เลยจะรีบรับส่วนบุญก่อนจะถูกยมทูตเนี่ยไล่กลับไปที่ยมโลกจำได้ใช่ไหมผีสุ่มเนี่ยต้องไปเลยที่นี่ที่เดียวเลยที่จังหวัดชัยภูมิ
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่าสุ่มไม่มีก็เอาปี๊บคลุมได้
อืม
แก้อายได้เหมือนกัน <laughs> ไปบุรี
เออ